สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับทุกกำลังใจที่มอบให้อัมพรสว่างแดนดิน มาโดยตลอดครับ ขอบคุณหลายครับ เพื่อนใหม่กับฝากคอมเมนต์ไว้ครับ 2-3 มื้ออัมพรจะไปเยี่ยมไปยาม เพื่อนเก่าให้กำลังใจโดนๆคือเอาครับพี่น้องเห็นบ่ครับด้านหน้าผม เบื้องการเปลี่ยนแปลงครับ แยกนี้ เปลี่ยนแปลงหม่องใดครับอัมพรสิพาพี่น้อง ไปเบิงให้ครบเลยครับ ศรีพัฒน์หรือว่าแยกพัฒนาการ เปลี่ยนแปลงยังไงครับ ด้านบนรถไฟฟ้าสายสีเหลือง แนวถนนพัฒนาการมีสะพานข้ามแยก แนวถนนศรีนครินทร์ มุ่งนา ปากน้ำหรือว่าปากน้ำมุ่งนาบางกะปิ มีอุโมงค์พี่น้อง แล้วพื้นราบสี่แยกไฟดงไฟแดงครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ปกติ พัฒนาการสิบ่เป็นแบบนี้พี่น้อง เห็นบ่ครับเบื้องการเปลี่ยนแปลง คลิปนี้ขอยาวไว้นะครับพี่น้องว่าพี่น้องย่างเบิ่ง ไปเบิ่งน้ำกันครับ ด้านยา มุ่งหน้าไปอ่อนนุชครับ แนวถนนศรีนครินทร์เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพัฒนาการ เลี้ยวขวา ไปคลองตันครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่มองกลับรถด้านล่างเป็นอุโมงค์ครับพี่น้อง สะพานข้ามแยกคือ ไปคลองตันครับพี่น้อง เลี้ยวขวา สิพาเบิ้งครับพี่น้อง โอ้สี่แยกพัฒนาการ เอาท่าพี่น้อง ด้านหน้าผมมุ่งหน้าไปคลองตัน ส่วนด้านพุ่นไปพัฒนาการหรือไปอ่อนนุชครับนี่คือสะพานข้ามแยกพัฒนาการพี่น้อง เห็นไหม สถานีหัวหมาก สายสีเหลืองครับพี่น้อง พุ่นมาจาก อ่อนนุช เห็นว่าพี่น้องจะมีสะพานข้ามแยกครับจากอ่อนนุช สะพานข้ามแยกมุ่งหน้าคลองตัน ส่วนพื้นราบสี่แยกไฟแดงครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเลี้ยวขวารอไฟแดง ตอนนี้ผมอยู่ แนวถนนพัฒนาการครับถ้าเลี้ยวขวาจะเข้าไปบางกะปิครับพี่น้อง เลี้ยวขวาไปบางกะปิ ด้านบนก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ มุ่งหน้าไปอ่อนนุชครับพี่น้อง การจราจรโอ้ยโล่ง สบายเลยครับพี่น้อง สบายขนาดครับ สะพานลอยข้ามได้บ่ยังข้ามบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งน้ำสี่แยกครับด้านหน้าผมจะไปคลองตันพี่น้อง มุ่งหน้าไปคลองตันในแนวถนนพัฒนาการ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งพี่น้อง เบิ่งในสี่แยกเขานี่แหละ ไปครับ แล่นแล่นแล่น ยูทูบเบอร์ต้องแล่น พี่น้อง เห็นเครื่องพ่อนบ่ จากคลองตัน จากคลองตันเพื่อที่มุ่งหน้าไปอ่อนนุชครับ เลี้ยวขวาก็ไป แยกอ่อนนุชคือกันได้ครับ ถนนแนวถนนพัฒนาการ ส่วนขบวนรถไฟฟ้าเพิ่งกันแล่นโมโนเรล แยกพัฒนาการพี่น้อง คลิปมันซ้ายก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ บอครับ ด้านล่างเป็นอุโมงค์ครับพี่น้อง มุ่งหน้าไปบางกะปิ มุ่งหน้าไปบางกะปิ มุ่งไปกระสางเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เปิดใช้บริการแล้ว ส่วนด้านหน้าผมมาจากบางกะปิครับ ออกไป พูดแล้วครับบางนาตราดสมุทรปราการพี่น้อง ด้านบนรถไฟฟ้าสายสีเหลือง นี่แหละครับ ผมถึงว่าศรีพัฒน์สมบูรณ์แบบ ด้านบนพื้นราบโอ้ย การจราจรพี่น้องสบาย ต่างกันหลายขนาดครับพี่น้องกับ พัฒนาการ ยุคเก่าๆนี่พัฒนาการยุคใหม่ สี่แยกพัฒนาการยุคใหม่พี่น้อง เป็นไงพี่น้องถนนพัฒนาการเจ้าบ่ สถานีรถไฟหัวหมาก มีอุโมงค์ความพี่น้องเห็นบ่ สวยงาม พระรามเก้า มุ่งหน้าสู่ถนนพระรามเก้า สวยงามพี่น้องสวยงาม เอ้ย สมบูรณ์แบบ ศรีพัฒน์สมบูรณ์แบบมาก ไปพี่น้องขึ้นเบื้องบรรยากาศข้างบนกัน มาเบื้องบรรยากาศข้างบนพี่น้อง อัปเดต สถานีศรีพัฒน์หรือว่าพัฒนาการ แยกศรีพัฒน์สมบูรณ์แบบครับ พ่อนเห็น ได้หลายแยกบ่คือยังแยกศรีพัฒน์นี่ครับ ศรีพัฒน์สมบูรณ์แบบ <coughs> แนวถนนพัฒนาการมีสะพานข้ามแยก แนวถนนศรีนครินทร์ มี อุโมงค์ บ่พี่น้อง สมบูรณ์แบบมาก นี่คือสี่แยกพัฒนาการหรือสี่แยกศรีพัฒน์ ยังไงพี่น้องเห็นบ่โอ้ย ข้างล่างลงอุโมงค์ครับในแนวศรีนครินทร์ สุดยอดพี่น้องสุดยอด สุดยอด การจราจรไหลลื่น ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยครับ เบิ่งกับจูใจพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ ขออนุญาตลงคลิปแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ